แล้วทำยังไงให้เอริโอเปลี่ยนเสื้อคะอาบน้ำเงี้ยเหรอ งั้นอาบน้ำค่ะมันมีวิธีการเปลี่ยนเสื้อโดยที่ไม่ต้องอาบน้ำไหมคะนะเสร็จแล้วเอริโอก็ต้องมาสั่งให้เข้าห้องน้ำนะคะนะมันสนุกจริงๆเหรอคะนี่เกมนี้นะคะ The Sims นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนกดน้ำเดี๋ยวก่อนนะคะถึงเอริโอจะเป็นคนอย่างนี้แต่เอริโอก็เป็นคนทำความสะอาดนะคะนะเกินไปนะคะใช้แล้วไม่กดชักโครกนี่ก็เกินไปนะคะนะเนี่ยค่ะมือน่ะล้างค่ะแต่ว่าชักโครกไม่กดนี่ เกินไปนะคะนะนี่เธอเป็นใครอ่ะเธอไม่ใช่เอริโอนี่เธอไม่ใช่ฉันซะหน่อยนะเกินไปนะคะนะกดชักโครกด้วยค่ะเอแล้วเราต้องมาเดินไกลๆอย่างนี้มันใช่เรื่องหรือเปล่าล่ะคะอ่างล้างหน้าค่ะก็มีนี่คะแล้วทำไมที่นี่ถึงไม่มีอะคะ400 บาทเลยเหรอทำไมมันแพงขนาดนี้อะคะมีหน้าค่ะถึงซื้อซิงค์มานะคะนะ งั้นประหยัดตังค่ะย้ายซิงค์เข้ามาในนี้เลยค่ะโอเคค่ะเวลาล้างจานก็ล้างตรงนี้ละค่ะนะล้างในห้องน้ำเลยค่ะง่ายดีค่ะการแก้ปัญหาทำไมต้องแก้อะไรมากมายด้วยคะในเมื่อเราสามารถแก้ง่ายๆได้นะคะงานตำแหน่งเดียวที่มีหนังสือพิมพ์วันนี้คืออาชีพกอล์ฟแคดดี้สำหรับคนตกงานนี่ว่าเอลิโอเหรอคะนะ ค่าจ้าง90 บาทต่อวัน ถ้าแบบนี้แปลว่าการเป็นบุรุษไปรษณีย์เนี่ยคือได้ค่าจ้างเยอะกว่าเลยนะคะและทำงานตี 5จนถึง10 โมงเช้าเหรอคะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะเอลิโอยังไม่ตื่นเลยค่ะนะ งั้น ขอปฏิเสธค่ะ เก็บกวาดด้วยนะคะนะใครเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านเอลิโอคะเนี่ยใครกำลังดังนี่คืออะไรคะซูเปอร์สตาร์ red somebody superstar red somebody ดาราดัง red somebody หนูว่านะคะนะทั้งประเทศนี้หนูว่านะคะทั้ง The Sim City เนี่ยมีดาราอยู่แค่คนเดียวเหรอคะเนี่ยเอริโอลองเป็นดาราดูไหมคะหนูว่าหนูทำได้นะคะเอริโอลองเป็นดาราดูดีกว่าค่ะใช่แล้วค่ะเอริโอเดี๋ยวก่อนค่ะขยะเต็มค่ะหรือว่าเอริโอเริ่มจากการที่เป็นแคดดี้กอล์ฟก่อนล่ะคะทำงานตี 5จะได้มีประวัติไปเล่าเวลาเขาให้สัมภาษณ์นะคะนะกว่าเอริโอจะมาถึงจุดนี้ได้เอริโอเคยทำงานเป็นประธานบริษัทมาก่อนนะคะถ้าเอริโออยากจะเป็นดาราเอริโอต้องทำยังไงคะชุดเริ่มฝึกเวทมนต์ของเมจิโก้ชุดเริ่มฝึกเวทมนต์นี้เป็นของขวัญชั้นเยี่ยมจากผู้คนที่เป็นมิตรกับเมจิโก้ที่อยากเชื้อเชิญให้คุณ ลองสายการผลิตสินค้าเวทมนต์สำหรับครัวเรือนก็คืออันนี้คือขายของเหรอคะนะมันมีอะไรบ้างคะนะทำไมมันดูรกรุงรังอย่างนี้คะอะไรคะเนี่ย อันนี้อะไรคะนะ ขายได้ด้วยค่ะ นี่เขาให้ฟรีนะคะนะคาถาถูกปรุงจากส่วน สามส่วนด้วยกันคุณต้องแน่ใจว่าใส่ส่วนผสมครบ3อย่างแล้วก่อนจะลองดูประตูพลังไม้กายสิทธิ์ของคุณส่วนผสมในขณะนี้มีไม่มี อันนี้คืออะไรคะกระโดดเข้าไปก็ลองดูค่ะคืออะไรคะนะเอลิโอรู้แล้วค่ะว่าเขาอยากได้คนที่เป็นแคดดี้กอล์ฟมาทำไมนะคะนะอ๋อมาทำงานที่นี่นี่เองนะคะนะเอลิโออยู่ไหนคะเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนั้นค่ะ จะกว้างไปไหนนะคะ คนขาย ยิ้มคอสซื้อปุยฝ้าย5 บาทค่ะ ซื้อหน่อยค่ะ นั่นใครคะน่ะ เรดอ๋อ นี่เหรอคะดาราค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอดาราค่ะ ขอทักทายหน่อยค่ะ ขอจับมือหน่อยค่ะ เมื่อกี้ดาราค่ะ ต้องมาเปลี่ยนมุมนี่เกมมันเก่าขนาดไหนคะนะ เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อยละกันค่ะมัวแต่กินละค่ะอ้าวแล้วนั่นอะไรล่ะคะน่ะ อ่ะมีคนชื่อเรดอ้าวคนนี้ก็ชื่อเรดอ้าวคนนี้ก็ชื่อเรดเดี๋ยวก่อนอะไรกันล่ะคะเนี่ย คนเหล่านี้คือดาราหมดเลยเหรอคะเขาใช้นามสกุลเดียวกันเหรอหรืออะไร อ๋อเขาเป็นดาราจริงด้วยค่ะ สนใจเรื่องภาพยนตร์ไหมคะ สนใจค่ะ แต่ตัวละครเอลิโอดันไม่สนใจค่ะ สนใจเรื่องรักๆใคร่ๆไหมก็ไม่สนใจค่ะ คุยกันรู้เรื่องแล้วก็คุยกันสนุกมากเลยสนใจเรื่องการเมืองไหมคะ ไม่สนใจค่ะ ลองคุยกับคนอื่นๆดูบ้างค่ะ จับมือไปเรื่อยเลยค่ะ